กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการท้าลองท้ารวยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะ คุณพรพัฒน์จะมาเล่าประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันต่อนะคะ เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ Mix Extra ค่ะ ค่ะคุณพรพัฒน์คะ
ครับ
ปกติแล้วเกษตรกรเนี่ยนะคะเวลาจะเปลี่ยนใจมาใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอะไรคะคือแรงจูงใจที่เราจะทำให้เขาเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับจริงๆแล้วพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการเดิมๆในการทำเกษตรกรรมกันมานานแล้วนะครับก็คือใช้แบบนานๆคือใช้แต่ตามแบบวิถีทางที่เคยใช้
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาใช้กันยังไงเขามี
อืม
เคยใช้แบบไหน
อืม
รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ
อื
อ๋อ
ม
แต่หลังจากทุกวันนี้มันเป็นโลกของการสื่อสารทุกคนก็ได้รู้นวัตกรรมใหม่ๆมันเจริญยิ่งขึ้นทุกคนก็อยากจะลองในสิ่งใหม่ๆ
อืม
อืม
นะเมื่อทุกคนได้ลองสิ่งใหม่ๆเขาก็ลองใช้ดูนะครับก็เขาจะเห็นผลลัพธ์จากที่เคยใช้แล้วได้ผลผลิตน้อยแต่วันนี้การที่เราใช้นวัตกรรมใหม่ๆไปทำนาเนี่ยไปทำกับพวกเกษตรกรรมหรือว่าทำพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยเขาได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญคือปุ๋ยเขาใช้ได้น้อยลงก็เป็นที่น่าพอใจครับ
ค่ะ อืม อืมก็คือเริ่มจากการที่ว่าใช้แล้วเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้จริงก่อน
ใช่ครับ
ในเรื่องแรกเลย
คือเกษตรกรบางท่านเนี่ยเขาจะทำสถิติไว้เลยว่าแปลงเนี้ยเคยใช้เท่าไหร่ได้ผลผลิตเท่าไหร่แต่หลังจากที่มาทดลองการใช้นวัตกรรมใหม่นาโนน้ำนาโนผง
อืม
หยดทิพย์แล้วก็ตัวไคโตซานของเราร่วมกับตัวมิกซ์เอ็กซ์ตร้าเนี่ยหลายท่านเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าถ้าเราใช้แบบนี้นะครับผสมผสานร่วมกันสิ่งที่ได้ก็คือว่าได้ผลผลิตมากกว่าเดิมนะครับพืชไม่ค่อยเป็นโรคเป็นโรคน้อยลงแมลงไม่ค่อยมารบกวนและปัญหาที่เกิดเชื้อราที่ทำให้พืชเป็นโรคต่างๆเนี่ยอย่างภาคอีสานเราเนี่ยก็จะเกิดปัญหาถ้าทำมันสำปะหลังเนี่ยก็เกิดปัญหาพวกเพลี้ยนะครับเพลี้ยค่อนข้างเยอะมากนะครับคราวนี้เพลี้ยแป้งเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่แก้ไขยากมากๆ
อืม อืม
เพราะว่าบางเกษตรกรทางโคราชที่เราเคยเห็นนครราชสีมาเนี่ยเสียหายเป็นล้านๆไร่เลยนะครับผมหมดลงเนี่ย
อื ม
ต้นมันสำปะหลังก็คือถูกกินจนใบเหี้ยนเลยนะครับแล้วขาวทั้งต้นแล้วก็ยืนตายหมดเมื่อสุดท้ายไม่เจริญเติบโตแล้วก็ไม่ได้ผลผลิต
ค่ะ เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ด้วย
ใช่ครับแต่นี้หลายๆท่านเนี่ยได้นำไปใช้เนี่ยสิ่งที่เราก็เห็นก็คือว่าหนึ่งพืชมีความแข็งแรงมีความทนทานโดยใช้คาโตซานเนี่ยเราไปฉีดพ่นเนี่ยมันจะต่อต้านการถูกทำลายจากพวกแมลงกระเหือไวรัสแล้วก็พวกแมลงศัตรูพืชต่างๆแล้วก็แปลงไหนที่เขามีปัญหาพวก เพลี้ยแป้งต่างๆเนี่ยมันไม่ลามมาถึงแปลงของเรา
ครับ
อืม
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นอย่างบางเจ้าเนี่ยอย่างที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยไปใช้กับพริก
อืม
ช่วงหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าพริกเนี่ยอย่างที่มันไม่ค่อยออกดอกและพริกปัญหาโรคพริกก็จะเยอะมากมายนะครับคือใบเหลืองใบหยิกใบเหี่ยวอย่างเงี้ยเป็นโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราและไวรัสเนี่ยมันก็จะเป็นแต่เราไปใช้แล้วปรากฏว่าพืชเนี่ยพริกเนี่ยคือจะมีแต่ลูกพริกนะครับแล้วก็ดกได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นอย่างช่วงหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเกษตรกรพี่น้องทางภาคอีสานจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเกิดปัญหาน้ำท่วม
อือฮึ
ทั่วๆไปเนี่ยครับ พริกเนี่ยไม่ได้เลยครับเหลืองทั้งหมด แต่ว่าปรากฏว่าพริกที่เขาได้ใช้ของเรานะครับไคโตซานกับตัวนาโนน้ำเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่าปุ๋ยเทวดาจริงๆทำให้พริกเขาเนี่ยยังได้ผลผลิตเหมือนเดิมฮะยังได้เป็น
อืม อ
อืม
แสนเหมือนเดิม
ืม
แต่เพื่อนบ้านเนี่ยตายเรียบร้อยเลยน้ำท่วมขนาดนั้น
คือจมน้ำอยู่
น้ำท่วมหมดแล้วรากก็ต้องเน่าหมดแล้ว
แต่คือพริกเขายังอยู่
อืม
ยังอยู่ครับพอน้ำลดมาเขาฉีดตรงนี้มันฟื้นฟูได้เลย
เหมือนเดิม
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะก็จะทำให้เขาเนี่ยจากที่คิดว่ามันจะไม่ได้
อืม
กลับได้ผลิตมากยิ่งขึ้น
อืม
อืม
นะฮะก็ได้เป็นแสนเขาจึงตั้งชื่อว่าปุ๋ยเทวดานะ
อืม
ไม่แล้วไอ้ตรง
ฮะอันนี้
อ๋อ
ที่เขาได้ผลผลิตเหมือนเดิมหรือว่าพริกเขาไม่เป็นไรเนี่ยเขาใช้วิธีไหนหรือเขามีทริคยังไงในการมาปลูกพริก
ก็คือตอนที่ก่อนน้ำจะท่วมเนี่ยครับเขาก็ใช้วิธีการฉีดนะครับ
อืม
แล้วมันมีความแข็งแรง
ครับ
นะครับพอน้ำท่วมมาเนี่ยรากมันก็ไม่ตายไม่เกิดเชื้อราอะไรต่างๆพอน้ำลดลงมาเนี่ยเขาก็ไปฉีดแก้ไขนะทั่วไปมันจะเหลืองหมดแล้วนะฮะ
อืม
รากมันก็ตายหมดแล้วเน่าหมดแล้วแต่พอไปฉีดแล้วมันฟื้นขึ้นมานะแล้วออกดอกออกช่อใหม่
อืม
ก็ผลิตมากยิ่งขึ้นอย่างอีกเจ้าหนึ่งที่ไปใช้ที่จังหวัดประจวบนะครับใช้กับถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวแปลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันวายแล้วปลูกมานานแล้วเก็บเกี่ยวมาจนที่จะต้องถ่ายทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่แล้ว
ค่ะ
แต่หลังจากที่เราไปใช้ซูเปอร์นาโนไคโตซานกับนาโนน้ำเราเนี่ยร่วมกันฉีดอยากทดลองดูปรากฏว่ามันแตกยอดใหม่ออกดอกใหม่แล้วก็ผลผลิตมากขึ้นทุกๆวันเก็บได้ทุกๆวัน
อืม
อืม
และหลายสิบกิโลบางฝักเก็บไม่ทันในยาวขนาดนี้เลยครับเนี่ย
อื
อืม
ผมมีรูปให้ดูยาวมากๆเขาก็เรียกผมไปถ่ายทำปรากฏว่าเขาพอใจมากๆเลยว่าโอ้โหทำไมผลิตเนี่ยจากที่มันคิดว่ามันหมดแล้วเนี่ยมันได้มากยิ่งขึ้น
ม ค่ะ
ครับ
แล้วเห็ดเนี่ยปกติแล้วเห็ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถใช้เคมีได้
อืม ค่ะ
อืม
นะ ตัวไคโตซานเราไปใช้กับนาโนน้ำเนี่ยไปฉีดพ่นทางใบ
เป็นยังไงบ้างคะ
คือดอกเห็ดเนี่ยโอ้โหมันออกมากๆเลยและโตเร็วปืกติเห็ดเนี่ยถ้าเราปลูกเห็ดเนี่ยประมาณ6ชั่วโมงก็ต้องเก็บ
อ ม ค่ะ
มันก็จะบานเร็วแต่ว่าพอใช้เราใน3ชั่วโมงก็รีบเก็บแล้ว
อืม อ
ดอกมันจะใหืญ่มากเลยแล้วก็โตเร็วแล้วก็ออกต่อเนื่องจากเมื่อก่อนเคยออกได้เพียงแค่
ม ออกเร็ว
3-4 เดือนหมดแล้ว
ค่ะ
แต่พอใช้ของเราแล้วเนี่ยมันจะยืดอายุการเก็บเกี่ยวให้นานขึ้น6 เดือน8เดือนยังไม่หมดเลยนะครับ
อืม อื
บางเจ้าเนี่ยเอาไปใช้เขาเกิดปัญหาราเขียวราดำแล้วเห็ดเนี่ยไม่ออกเลยเอาไคโตซานเราไปฉีดเฉยๆครับปรากฏว่ามันออกดอกขึ้นมาอีกนะฮะคือมันไป
ม ค่ะ ออกเลย
อืม
แก้ปัญหาเรื่องราเขียวราดำได้
อืม
เพราะฉะนั้นพืชที่มีปัญหาที่เราต้องการป้องกันเกี่ยวกับพวกโรคพืชพวกเชื้อราพวกไวรัสต่างๆนะครับเราใช้ไคโตซานเป็นตัวเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
ป้องกันแมลงแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นให้พืชกินปุ๋ย
ค่ะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราใช้ไคโตซานอย่างเดียวแล้วแต่ต่อให้ดียังไงแล้วแต่ยังต้องพืชจะต้องการปุ๋ยด้วย
อืม
เราจะกินแต่ข้าวอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่กินอาหารหลัก5หมู่เลยมันก็ไม่ได้มันต้องผสม
ไม่ได้ อืม
อืม
ผสานซึ่งกันและกันวันนี้ทางจอนาโนเราเนี่ยเรามีนวัตกรรมใหม่ที่เราผสมผสานทั้งนาโนน้ำเป็นปุ๋ยน้ำนาโนผงเป็นปุ๋ยที่เป็นธาตุอาหารที่ย่อส่วนเหมือนนักบินอวกาศแล้วแล้วก็มีมิกเอ็กซ์ตร้าผสมกับปุ๋ยทางดินเรามีไคโตซานซูเปอร์นาโนที่สามารถเอาไปผสมทางใบ
ค่ะ ให้ทางใบ อืม
ทำให้พืชนั้นใช้ได้กับพืชทุกชนิดใช้ได้กับปุ๋ยเกษตรกรที่เคยใช้แบบไหนก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมแ
ค่ะ อืม
อืม
ต่เราใช้ตัว ไปเพิ่มประสิทธิภาพไป booster เขานะคือทำใช้ไคโตซานไปเพิ่มประสิทธิภาพเขามากยิ่งขึ้น
อื ม ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะปลอดภัยจากเคมีด้วย
นะครับ ปลอดภัยเคมีไม่มีเคมีเลยนะครับก็หลายๆท่านก็ทำการทดลองโดยการที่จะเอามือเรานั้นไปจุ่มที่ไคโตซานมาแตะลิ้นบ้างเอามาเช็ดมาทาที่หน้าบ้างทาที่แขนบ้าง
อืม อืม อืม
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นอันตราย
แม้แต่หมาที่เป็นขี้เรื้อนเนี่ยนะครับรักษามาเป็นหมื่นไม่หายเอาไคโตซานอาบน้ำให้หมาประมาณสัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์เนี่ย
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ขนจะสวยผิวหนังก็จะไม่เป็นเหมือนแผลเหมือนเมื่อก่อน
อืม อืม
นะเขาก็จะดีขึ้นหรือคนที่มีปัญหาผมร่วงลองเอาไคโตซานเราเนี่ยมาเซ็ตที่ผมมาหมักที่ผมแล้วก็หลังจากนั้นก็สระผมออกผมก็หยุดร่วงได้
ค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ของไคโตซานที่ครอบคลุม
มันเหมือนยาวิเศษเลยนะ <laughs>
คือ
เลย
ฟังแล้ว
มันเกิดเชื้อราครับอย่างผมที่
ฮะ
อืม
ร่วงเนี่ยก็อย่างบางท่านเนี่ยเขาเอาไปใช้กับพวกสระไดย้อมผมบ่อยๆสารเคมีก็จะตกค้างตามรูขุม
อืม
อืม
ขนแล้วก็ทำให้ผมเขาร่วง
อืม
นะร่วงมากๆบางคนศีรษะล้านได้เลยนะครับ
ครับ
อืม
แต่พอเราใช้คาโตซานเนี่ยไปหมักผมเราเนี่ยปรากฏว่ามันไปกระตุ้นให้รากผมแข็งแรงก็คือไปดีท็อกไอสารเคมีที่ตกค้างตามรูขุมขนเราเนี่ยมันออกแล้วก็ทำให้
อื ม
ผมที่มันมีปัญหาร่วงมันหยุดร่วงกันได้
หยุดรั่วก็
อันนี้เป็นเคสแบบที่ทุกคนเนี่ยเอาไปลองใช้ดูจากเล่าสู่กันฟัง
เป็นเทคนิค
ปรากฏว่าเขาได้ผลดีถ้าเขาเล่าสู่กันฟังก็เลยนำมาสู่บอกต่อกันนะแต่จริงๆแล้วเราใช้กับพืชนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเทคนิคการป้องกันเชื้อรามีไหมป้องกันแมลง
ครับ ครับการป้องกันเชื้อราจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้คาโตซานผสมน้ำฉีดพ่นถ้ามันระบาดมากหน่อยก็ใช้เยอะหน่อย
ครับ
นะจากเมื่อก่อนเราใช้แค่
อืม
10 cc ถึง 20 cc ต่อน้ำ1ปี๊บแต่ถ้าหากว่าโรคระบาดมากหรือแมลงมารบกวนมากเราใช้ 30-40 ฉีดพ่นได้เลยคือเพิ่มปริมาณเลยแล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งทางการขยายต้นพืชเนี่ยให้ออกมามากยิ่งขึ้นอย่างมันสำปะหลังเนี่ยถ้ามันเริ่มลงหัวแล้วเนี่ยปกติแล้วมันสำปะหลังเราใช้
อืม ค่ะ
20 cc ต่อน้ำ 20 ลิตรไคโตซานนะครับแต่ถ้าเราใช้ให้มันเร่งหัวให้ใหญ่ขึ้นเราใช้
อืมค่ะ
60 เลยครับ
อืม
60 cc ต่อน้ำ20
อืม
ลิตร
ค่ะ
หรือปาล์มเนี่ยทลายปาล์มที่กำลังจะออกเนี่ยนะพวกประเภทนี้เราใช้ 60 cc ต่อน้ำ 20 ปี๊บคือเทคนิคเลยจะทำให้ทลายปาล์มออกมามากยิ่งขึ้นแล้วก็ลูกสวยลูกใหญ่แล้วก็ผลผลิตเราก็จะออกมากยิ่งขึ้น
อื ม อืม
จะใช้เพิ่มโดสได้เลยครับตรงนี้
ค่ะที่สำคัญนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะว่าพืชมีประโยชน์อย่างเดียว
นะครับ ครับ
รวมถึงสัตว์น้ำต่างๆก็สามารถใช้ได้เช่นกัน
ใช่ครับ ใช่
อืม
และ
ครับอย่าง
ค่ะ
ตัวไคโตซานเราเนี่ยเราใช้ปรับสภาพน้ำที่มีการเน่าเสียหรือน้ำที่เลี้ยงบ่อกุ้งเนี่ยเขาจะ
อืม
กุ้งค่อนข้างจะเลี้ยงยากนะถ้าน้ำสกปรกมากเกิดปัญหาน้ำเป็นไนไตรท์หรือว่าแพลงก์ตอนบูมอย่างเงี้ยนะฮะเราใช้ไคโตซานเราผสมน้ำรสสาดรอบบริเวณบ่อเนี่ยก็ปรากฏว่าน้ำก็เริ่มโปร่งขึ้นออกซิเจน
ค่ะ อืม
อืม
เริ่มมากขึ้นกุ้งก็กินอาหารได้ดีขึ้น
คือไปปรับ pH ในน้ำประมาณ
อืม
ปรับ pH ในน้ำแล้วเรามาคลุกอาหาร
นั้นป่ะครับ ครับ
ไปหว่านในบ่อกุ้งอาหารก็เกิดการเน่าเสียช้าลงเพราะว่ามันมีฟิล์มบางๆปกติแล้วถ้าเราเอาอาหารหว่านในบ่อกุ้งเนี่ย
อืม ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่ก็มากินได้หมดตัวเล็กก็ไม่มีโอกาสได้กินสุดท้ายการแตกไซส์ตัวโตไม่เท่ากันและอาหาร
อืม
อืม
ก็เกิดการเน่าในบ่อทำให้เกิดการน้ำเสียได้ง่ายขึ้นแ
อืม
ค่ะ
ต่ถ้าเราใช้คาโตซานมาประคลุกกับ อาหารและหว่านลงไป เม็ดอาหารก็เน่าช้าลงกุ้งก็เลยมีเวลามากินได้ทัน
อืม
ปัญหาการแตกไซส์ก็จะไม่ค่อยเกิดปัญหาบ่อเน่าเสียก็จะไม่ค่อยมีนั่นคือสิ่งที่ได้แล้วก็กุ้งก็จะลอกคราบสร้างเปลือกได้เร็วขึ้นเปลือกก็จะแข็งแรงขึ้นเพราะมันอนุพันธ์เหมือนไคตินเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ อืม อ
นะฮะก็เลย
อ๋อื
ม
ทำให้ตัวใสแล้วก็มีน้ำหนักแล้วก็ได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้น
คือ
ค่ะ
นะครับ
ฟังแล้วเนี่ยเราใช้ได้ทุกอย่างเกือบครอบคลุม
ทุกอย่างเลย
ครบถ้วนกันไป
ทุกอย่างของการ
ครบถ้วนเลยครับ
เลยอืม
ทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกแล้วก็ทั้งพืชเนี่ยตัวไคโตซานเราได้ทั้งสองอย่าง
พืช รวมถึงตัวเกษตรกรเองด้วย
ใช่ครับ
อืมค่ะวันนี้อยากจะให้คุณพรพัฒน์นะคะได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Mix Extra ค่ะ
ครับตัว Mix Extra เนี่ยเป็นธาตุอาหารที่เราสามารถที่จะใช้ร่วมกับปุ๋ยเม็ดไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีอินทรีย์และอินทรีย์เคมีก็จะลดต้นทุนได้ดีมากๆแล้วก็สามารถที่จะฉีดเพื่อป้องกันแมลงได้ด้วยนะครับยังไงแล้วก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรลองเปิดใจใช้ดูแล้วพี่น้องเกษตรกรจะพบว่าสิ่งที่เราหวังมานานหามานานเนี่ยก็มาเจออยู่ที่นี่นะครับก็คือให้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือลดต้นทุนได้จริงและเราก็จะสามารถที่จะปลดหนี้และก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นครับ
ครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพรพันธ์มากที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่สนใจติดต่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็โทรเข้ามาเลยครับ029755858ครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ www นะคะ world-jc.com ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ www.coin.co.th ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy & Coin Corporation จำกัดค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้ง3คนและก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ